เขาค่ะย้อนต้องตักเยาก็ย้อนมาอุบอูลองเฮาฮบใส่อยู่นะเป็สนาใหญ่อ่ะอ่อนหน้าเลขห้าลงห้าอันนี้พี่น้องเขาเตียวมือเกิดมาเตียวยุคปานเก่าไอ้ต่อฮอดมาปีสองเฮงเศร้าในว่นหันถึงว่าพี่น้องกูก็อันเกิดมาเป็นก้นแต่ไรโตทบปองว่าคือค่ะปองว่าคือคะเฮาโหลดตื้อสติตื้อปิงยาแต่เตก้าวคามให้มันป้นแปนไหลปุ่นตั้งตุกค่าหยับผืดอันตัวเฮาทบอำว่าโควิด สิบเก้า ว่าอำว่าน้ำรูผ้าอำว่าการตึกต่ออำว่าการมีอ่าการตึกต่อซึกกำผาปอกสองปอกหนึ่งอันนั้นเขาก็ป้นมาเย้าในค่ะเนาะปอกในเขาคาเดย้อนมาลาดเมื่อปีสองเฮงห้าสิบสี่เมืองไทยในปัดปื้นไหลมีน้ำลูบป้องกันถึงเมืองใหญ่อันห้องว่าเมืองก่อกันมานะคะเนาะน้ำลูบกว่า หนึ่งถึงสาม เดือนในปีห้าสิบสี่นั่นว่าไหลแง่ใส่ก้นกูนาการเอามาก้นเหตุการณ์กล้ามาก้นเหตุการณ์ขายมาก้นเหตุการขายอิสระอันว่านั้นอิสระปองว่าคืออ่ำมีปอเล่งอ่ำมีนายจ้างนะก้นจะในเตเลยแง่ใส่ตั้งตุกค่าหยับขืดเอามาป้ายบนเอามาตั้งมาหัวใจเตโอนอ่อนเย้าก็อ่ามังเจอมองก็ก็แหมตัวตายมังเจอมองก็ก็เป็นก้นผานก๊อดผานกับก็มีอ่ากอบสังในนาการอันเป็นเฮ็ดนาการอันมีอยู่นั่นมันได้รู้แล้วก่อยแปดกอบน้ำลูบอ่ะกำในเผื่อมาว่นตัวขนาดในนาการอ่า เอ็ม แอล เอ็ม มังเจอคนอันเป็นผู้นำคนอันเฮ็ดมาหึงไหนแต่ละมีผลกระทบอำมาตั้งซื้อห้าตั้งโกดห้าในคณะมังเจอเขาเฮ็ดนาการเจ้าในอยู่นะครับว่ามังก็ก็นะมีแง่ใส่โตเขาจึงหนังหือนะครับพี่น้องค่ะนะหนึ่งหมดไฟอ่าไฟโตไฟใจก็มีเลยลือเลยแปดนาการนั้นในกว่าว่ากอบสังขารไหนวะกอบสังขารไหนหนึ่งในในจัดป่านก้นเฮาแต่เลยแง่เหมือนกันกูก็ค่ะนะอำว่าอ่าตั้งให้ตั้งหลีก้นน่ะว่าเฮาแต่เลยมีสังขารนะสติปิญญาในปีสองเฮงอ่าหกสิบสามอันมันปีสองเฮงเศร้าเมืองไทยมาแง่แทงอันเป็นห้องว่าโควิด สิบเก้า เมื่อปีสองเฮงเศร้าเดือนสามต่อห้านบอดีเสียงปีเย้าเดือนสิบเอ็ด สิบสองมาเย้าเมืองไทยซ้ำปอกมาทองทนสองเมืองมานก็นะอำผุยเมืองอำมีการกล้าขายอำมีการไปกว่าพี่น้องตายแปดก็อำจังมาหากันอันในกอบสังขะกอบโควิด สิบเก้าเนี่ยครับว่าพี่น้องเขาค่ะก้นเจออันเปิ้น อ่าอันมังเจอแหมตัวตายมังเจอลุกขึ้นมาไปกว่าไรเอาตัวรอดไรในจอมตั้งตุกข้าหยาบผืดอันมันแง่ใส่ในก้นในโตกำผาในเขามีอย่างคะเขามีปลายวนอ่าเหมือนเจ้าโควิดนะเขาว่าหือเขาวนว่าหือโควิดในแหมไรก็แหมก้นก้อยก้อยหนาว่าอ่ำย่าแล้วบานเมืองอ่ำเหมือนการตึกต่ออ่ำเหมือนการอ่ามีซึกกำผายและมาห้ำกันอันในเปิ้นห้องว่าเตเลยวนให้ไหนค่ะว่านะมังเจอก็มีนาการอันอ่อนก้นเลนะบริษัทท่องเที่ยวให้ไหนครับบางเจอก็อ่ำมีนาการบางเจอก็มีเงินนะมดเนอร์มีหนี้มีสินถมโหไว้ว่าอันนี้ก็กอบสังขาก้นจะได้เปิ้นก้าวขามไหลมากอบเขาหมอว่นกอบเขาเฮ็ดไหลค่ะมาถ่อมด้วยคณะขอทนหนึ่งน้ำท่วมน้ำลบในว่ามันเป็นจอมสภาวะนะอันเฮาอ่ำเฮกังมันไหลเนี่ยว่านะก้อยน่ะว่าก้นเฮาแง่ใส่เย้าในขึ้นหมอว่นคณะหมอว่นหมอแหลกลายไปว่นหมอแหลกลายตั้งเฮ็ดหมอจันจุงยกหัวใจแห้งใจตัวเจ้าเก่าให้มันแหลกลายให้มันป้วนแปนให้มันไปไหลให้มันจุกไหลเหนือขาตัวเจ้าเก่าว่าอันไหนนะคอทนหนึ่งพอเฮาเฮ็ดไรนะให้เขาว่นว่าน้ำลูบมันก็ลูบอ่ำต่อโจต่อปานเฮานะครับว่านะอ่ำต่อโจต่อปานเฮาก็น่ะว่าพอมีซึกกำผาพอมีการตึกต่อในเมืองหนึ่งและเมืองหนึ่งในก้นก็ตายเฮิรนก็ลู่กาของเงินคำก็หมอลู่แล้วอันในน้ำลูบก็เป็นอย่างโควิดมาก็อ่ำเหมือนจังหนังนั้นค่ะก้นตายเซต้าก็อ่ำตายน้ำนะหมอยาไรหักษาไรเฮิรนก็อ่ำก่อยเงินคำก็อ่ำลู่อันในพี่น้องเขาโหลแหลกลายไปบนโหลลูกจันจูงตัวเจ้าเก่าลุกขึ้นมานะโซนสองมาอันเมื่อกี้เขาคาลาดนั่นนะยังดีเลยอันมีซึกกำผาวะนะทนสองทนสามมาในจาดป่านั้นเขาทบอยู่ตั้งตุกค่าหยับผืดบ่เขาแต่ละมีมาโหใจเขาแต่ละมีแห้งใจเยาก็มีสติมีปิญญานะแต่เด็กก้าวขามให้มันปป้นไหลแปนไหลในอันเฮาแงอยู่เหมือนจังหนังการอันเปิ้นแต่แหลกลายนั่นที่คือค่ะเมื่อเฮายามก้ายามขายยามส่งโคของออกนองเมืองเมืองเมืองมานเมืองเมืองเขเมืองเมืองกันนันกันนันในส่งไรเนี่ยก็ก้นอันลูกไรจุงไรมีสติปิญญานั่นเขาดีลุกขึ้นมาเฮ็ดขายออนไลน์ในคณะขายทั้งออนไลน์ขายทั้ง Facebook นะอำมานาการอิสระงานขายตรงเกาหลีนะแต่เลยลุกจันโตเจ้าเก่าไว้แล้วมาหาตั้งหู้มาเฮ็ดตั้งขายมาไลฟ์สดมาให้ไหนคะเนาะอ่าสามมาในวงการขายตรงนั้นเปิ้นย้อนลาดไว้เป็นป้ายบนในคณะพอในเมืองหนึ่งลูกหนึ่งแง่ใส่ตั้งหยับผืดแง่ใส่สภาวะอำว่าโควิดอำว่าน้ำลูบอำว่าการตึกต้อมว่าการซึกอันเจ้าในบนห้องว่ามันพอเป็นงานขายตรงในบนห้องว่าเหมือน ใบไม้มันหงว่าขนาดพี่น้องค่ะก้นอันอ่อนอ่อนก้นอันใจมีแห้งก้นอันหมอลูกจันจุงตัวเจ้าเก่าลุกขึ้นมานะอันจะในเป็นห้องว่าเหมือนใบไม้มันหงแปดนะคะนะก้นอันอดไหลป่องใจไหลอดกันเยื่นไหลในเหมือนเจ้งหนังก้นเหมือนเจ้งหนังใบไม้นะเหมือนเจ้งหนังใบไม้อันมันเด็ป่งขึ้นมาใหม่อันเก่ามันหงแปดอันใหม่มันเด็ขึ้นมาก้นอันขึ้นมานั่นก็หนึ่งอดกันไหลสองมีสติมีปิญญาลูกนะลูกจุกเนื้อขาตัวเจ้าเก่าไหลแหลกจ่องเฮ็ดไหลอันในเหมือนเจ้งหนังก้นอันเป็นใบไม้นะอันออกมาใหม่ป่งมาใหม่วันนั้นครับพี่น้องค่ะนะลื่นสุดขอดยอดในข้าวยามโจปานก้นกูก็กูทานอ่าเตลยามฮบยามแงนะอันตัวทบอันลีก็ลีอันอันให้ก็มีอันลีก็มีอันดีก็มีเย่ามังเจอก็ย่อมก้านแหมตัวตายนะอันเจ้าในที่เขาเต็มไหลมาจุกลาดเหมือนเจ้าหนาเขาคาลาดปันพี่น้องเขาปันแห้งใจพี่น้องเขาอยู่ย่ำมาเร็วในกอบสังไหนป้อใครคืนอ่องป้อเป็นก้นใครอ่องเขาแต่ไรจุกมันเนื้อตัวเจ้าเก่าเย่าก็นะก้นกูจันกูทานนะอำว่าตั้งให้ตั้งหลีอำว่าตั้งโตทบจึงหือเสตาในก็เมื่อเฮาและโลกกำผาในมันแง่ใส่นะตั้งตุกข้าหยับผืดใหญ่อะลงอะเออะในก็อำว่าเล็กๆอ่อนๆใหญ่ๆหนึ่งเฮาแต่ไรมีการจันจุงมาหัวใจเฮาสองปลายวนเฮาสามมาให้นะเอาตัวเจ้าเก่าให้มีแห้งใจให้มีสติให้มีปัญญาให้ลุกขึ้นต่อสู้นะเตเอายุคกำผามาฮอดยุคปีสองเฮงเศร้าเตเข้าจำปีสองเฮงเศร้าเอ็ดในอำว่าตั้งตุกค่าอำว่าตั้งอันเข็นลงใหญ่ทันหือในก็ก้นในกำผากูจั่นกูทานตื้นเตเอาเป้ไลวะนะเขาขายย้อนปันแห้งใจพี่น้องเขาอันเจอเป็นก้นลิฟอยู่ในกำผาในหนังลิ้นอันเป็นก้นอยู่กูจั่นกูทานกูนาการอย่าไปย่อมก้านนะอย่าไปปล่อยให้แห้งตัวแห้งใจเขาอ่อนอ่อนเย่าก็กูลองลองอันมันอ่ำลีเตผ่านป้นก็จ้อมปีสองเฮงซาวเย่าก็อันดีๆอันงามๆที่เขามาหาพี่น้องเขาในปีสองเฮงซาวเอ็ดในให้พี่น้องเขาซับสไครจอยแซ่ส่งปันแห้งใจพี่น้องไตกูก็ก็กูทานทานกูนาการให้มีเงินตัวตอนให้อยู่ลีก็ไหลส่งแชร์ก็ไหลซับสไครไว้ให้เป็นคนมังมีเสกำค่ะ